คลิปแป๊บนึงเนื้อแดดเดียวพี่น้องว่ามีคลิปลง <laughs> เนื้อแดดเดียวน่ากินมากเบิ่งเนื้อแดดเดียว กินข้าวจ้ำแจ่วกับเนื้อแดดเดียวพี่น้องลวกผักลวกผักหนึ่งกะละมังประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวดูไม่ได้เพราะว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีต้มแซ่บเดี๋ยวนึงเอียงบ่ได้
รู้สึกยังไง
ต้มแซ่บต้มแซ่บซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ดูกรอบๆเลยนะครับนี่
กินข้าวพี่น้องเอานางคือดำแท้หลาคือดำแท้เอาเจอหน้าเขามาให้แท้เออจังซี่จังค่อยบ่ดำกินข้าวอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้องมามากินข้าวแซ่บๆ
ฟังเสียง นะครับพี่น้อง
กินหัวกันแล้วก็กินข้าวมาเด้อมาเด้อ
หืมอันนี้ของแม่แม่นะของแม่มา
เนื้อแดดเดียว
กินแต่น้ำนี่เลย
เนื้อแดดเดียวติดมันแซ่บๆหอมหอมพี่น้อง แดดเดียวสีสันสดใส กินข้าวกินน้ำสุค่ำมันบ่ได้หยำอื่นเขาเด้ มันเอาน้ำรองลง
มันแสบมันบอกกล้าหายน้ำ
อืม เป็นแบบว่าเอาน้ำอื่นลงนั้นเป็นจั่งใดบ่รู้ลูกบ้านนี่ใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะคะทุกคนเพิ่มความน่าดูพอเป็นตาเบิงนี่เด้อลูกเด้อ
เขา ข้าวหั่นๆครับ
เอ้า
มันฮ้อน อยากมีนำเสนอตลอด
อืมข้าวหั่นๆแป๊บอย่างนั้นแม่
เนื้อแดดเดียว
ไม่แบบเดียว
จ้ำแจ่วฮ้อนๆนะส่ำนี้ล่ะอาหารบ้านนอกอะ
อืม
บ่มีอาหารหรูหรอกแต่ว่าแซ่บอะอืมอืม
แซ่บที่สุดแล้ว
ปากหลาคือแดงบ่ได้ทาลิป
อืมใส่เอฟเฟกต์จ้ำแจ่วลวกผัก ดอกแคนาดอกแคเราบ่เปื่อย
ทำแจว
มันไม่เอาดอกแครมาจาก
ดอกแค่บ้านอยู่หน้า
อยู่หน้าเราเหรอ
อ่าลืม
กินข้าวกับผู้บ่าวอื
ดอกแค่บ้านอยู่หน้าดอกแค่หน้าอยู่บ้าน
มกินข้าวกับผู้บ่าวแซ่บบ่
เขาก็ขาย
เอาโคตรขาวเลยแซ่บบ่มื้อเช้าย่างออกกำลังกายไกลปานใด
ไปตลาดเลย
ย่างตลาดเลยเดี๋ยวจะเอาแสใส่หลัง
อืมไม่เอา
รักนี้ไปตลาด แม่บอกให้ไปจักรยานรักนี้ไปตลาด
บ่ปั่นได้บ่มันว่าย้านรถเปื้อนหลาสิย่างเอามันว่า
หึ ไม่ก่อน
ไปปั่นจักรยานเล่นบอกว่าหลาบ่ปั่นดอกย้านล้อจักรยานเปื้อนหลาสิย่างเอา
อืม
ความคิดมัน
ย่างไปเสียรถสปอร์ตนี้ไปตลาดเลย
ไปตั้งโดนคือบ่มาวะอืมเสียงหยัง
ถ้า ถ้าลาไปโดนปลานั่นเราบ่กล้าอยู่คนเดียวหรอกแม่
แม่ว่าสิไปโทรแจ้งตำรวจแล้ว
เฮ้ยตำรวจตำรวจครับพ่อลูกเฮ้ลูกหายครับ
ถ้าแม่นอยู่อั่นเมืองนอกเขาสิเห็นว่า ลูกหายมันไปอยู่กับคนนี้คนนี้เป็นโจรจับไปเลยเดะนั่น
ไปยังไงอะ
จับไปเข้าคุกเลย
ไม่เอามันมันก็บอกว่าพ่อผมพ่อแต่แม่พ่อแต่แม่อยู่ด้วยกัน
ไปซื้อนกกินมาให้กินกันมาเนี่ย
ทั้งแต่สอง แม่อยู่ตลาดอยู่ตลาด
ตอนไปบ่ได้ว่าไปนำ อืมคือกินข้าวแต่เช้ามา
แม่อยู่ตลาดไม่เอาคนถามว่าได้อึ้งบ่ได้อึ้งบ่ได้อึ้งบ่ได้อึ้ง
ได้อึ่งลึงอยู่ในห้องว่างั้น
ได้อึ้งหลายอยู่
อึ่งลึงอยู่ในห้องนอนอึ่งลึงอยู่หั่น
แม่
เขาเจ้าหาใต้
อ้าวเราไม่ได้ยินเสียงแม้แต่เม็ดเดียวเมื่อคืนหนู
เขาเจ้าบ่หาดอกบ่เห็น
เมื่อ เมื่อคืนหนูแต่พ่อหนู
เห็นอ่านโพสต์ซุมื้อแม่นบ่ให้กันตึม
จับอึ้งแดด
อืมก็บ่ฮ้องแต่มาให้มันฮ้องยากอะหาไต่หากินแมงคือกันนั่นล่ะ
แม่ไม่มาแสบก็อึ้งเหรอ
เจ้าของรอแต่เสียงมันออกมาบัดเห็นเสียงมันแตกโคกๆพากันฟ้าวมานอน
แม่ครับ
อยากกินเบิดไปอึ่งอะมีพี่น้องเอามาฝากบ่อึ่งบ้านโคกบ่มีจ้ะ
มา แม่ แม่
พ่อตั้งน้ำให้นะ
แม่ แม่อยากได้ แม่ แม่ต้องเอาปลากระป๋องมาเหยียบแล้วก็เราให้มันเป็นเราให้เราให้มันเป็นแหลมๆข้างหนึงแล้วก็แล้วก็เฮ็ดมันแล้วก็ขูดมันสิเป็น
ขอบคุณครับ
เปิดโทรศัพท์เอาง่ายกว่านี่
เสียงโอก โอ้มันเปลืองแบตห่วย
บ่เห็นติมื้อวานเฮ็ดเบิดมื้อเห็นแต่พี่แอมแบะแลดอยู่หน้ารถ
มามา
อืมอย่าเฮ็ดเถอะ
เอาแต่หนูทำผิดนะมามิมันมันต้องเหลาให้มันบางที่สุดเลยแล้วแล้วก็ทำตัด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 
เกี่ยวไปนำไหม
แจ่วแซ่บจ้ะ
ตัดทำให้มันแหลมแหลม
อืม ทุกคนเลย
มันจะไปเล่นน้ำอีกเดี๋ยวเอาชุดไปเปลี่ยนน้ำ
เละ แล้วก็จะขูดกับมันเออ
น้ำสกปรกมันเอาขอาดไปกวดเนี่ยต่อมๆเด้อ
เออเบิ่งมาไปค่อยนะให้พ่อ
พอที่หอกออกบอกทำความสะอาดไปใส่เงากล้วยเงาหยัง
อืมโอเคโอเค
มัน
มันก็จะเป็นถ้าสมมติทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นเสียง
เหงากล้วยเฮ็ดเป็นแปลนได้ประโยชน์ซอยเยอะ
มามิ ถ้าสมมติทำเสร็จแล้ว
หมอยากวดยาที่พ่อตาเลย
อืม
กวางไว้กวางไว้
ถ้า
ใส่เสื้อแขนยาว
แม่ให้หนู
เฮ็ดเวียกซอยกันยามกินไป
ให้หนูดับเบิล
แต่แดดฮ้อนปานนี้แหละบ่เฮ็ดดอกเด้อฮ้อน
นำกัน ใส่เสื้อแขนยาว
ไปเรียนคือบ่ได้ไปเรียน
ตอนนั้นมันบ่มีแดดแล้วก็เล่นโทรศัพท์ในห้องกับน้อง
ต้น เราแม่น่าไปเล่นน้ำน้ำโขนหรือขวดลูก
ทบทวนหนังสือไหมทองเมสุคุณพยานไทยมีเยอะตัวหลายมันเยอะตัวอย่างไร
สลาม
กินลูกกินยาปะ
ตาราง
ทบทวนกันตัว
อืม
ฟันขาวไหมครับ อืม
อืม
เอา
อืมเอาเอา
เนี่ย
มันน้ำปิดปีเลยอ่ะอะขม
ให้วัตตาฝั่งนี้นะฝั่งนี้เอาใครกลับอ่ะ
ปลาโจ้
มันขั้นไปขวบขวบ
ฮะ
มันขั้น
ต้มแซ่บ
เขาบูเลย
กาฬสินธุ์
ไม่เอาครับ
เอาไปน้ำ
ไปโรงเรียนลูก
คนสิไปนำเหรอบ่อยากไป
ไปสิไปนำ
ยังบ่มีรถ
ยายผู้ละจักถุงก็สิได้ไปนำ
ตามหน้า
ฮะ
ตามหน้า
พ่อเอาโทรศัพท์ไปกับยามเลย
มันบ่แม่นไปเอาบุญเด้สิได้ไปอั่นข้าวมันได้จักคนคนละจักถุงมันพอคนรถบ่พอคนบ่
แล้วพ่อไปเอาโทรศัพท์ไปกับยามเลย
ผู้ใดสิไปนำ
ผู้ละร้อยสองร้อยโลเนาะ
อะไรไปน้ำบอก
ไปเพิ่นก็บ่ไปฟรีดอกก็ต้องเสียค่าน้ำมันซอยตัวรถเราบ่ได้ไปฟรี
บ่ไปฟรีนะมันเอาไปเอาหวังว่าสิไปจอดถ่ายคลิปแต่ยังนำคนไปนำก็จะเขียวสิ
บอกเพิ่นตั่วอ้าวก็จ่ายค่าผู้ช่วยก็ต้องเฝ้าไปนำเขาตั่ว
ผมก็ต้อง
ฮะ
อืมเข้าใจอยู่
บ่ใช่ไปเอาตั้งเที่ยงน่ะว่าเขาสิแวะถ่ายซื่อนะ
คนนี้ก็วางได้ไปเลยตอบกลับ
อืม
คนเขาไม่คิดเหมือนเราอะ เราไปด้วยกินไปด้วยเที่ยวไปด้วย
ต้องทำงานไปด้วยไงเก็บคลิปไป
ไปธุระนำ
อืม
นำ
แต่เพิ่นไปเพิ่นต้องฟ้าวกลับมา
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวบอกว่า
มื้อหนึ่งเพิ่นต้องได้ร้อยอย่าง
ยังมือเสีย
อืม
อื่น
กินอย่างยังมือเสีย
เอาไปเนาะ
ขอน้ำมา
เราเบิ่งไว้ล่ะ
ตอนนี้สองล้านเลยนะ
อืม
เอาเลย
ขอน้ำเนี่ย
น้ำให้ลูกนะ กินข้าวหลายคำแล้วไม่ได้ลองน้ำ
ปกติต้องลองน้ำกัน
ว้า
แปดนาทีแล้วขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะทุกคนมาบ๊ายบาย
หันหน้าจะ หันหน้ามา
คำเดียวคำเดียวคำเดียว
พ่อมา
เฮ้ย
พ่อไม่มา
อันนึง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 
พ่อมาด้วยให้มันเป็นหน้าปกอะแม่
เฮ้ยหัวใจอะดู
อย่าเล่นอย่าเล่น
พ่อมานั้นเป็นหน้าปก
ดูดูไอ ดีเจเจ
พ่อครับ
ใช่หมด
มามาหัวใจ
หันหน้ามา อย่าเยอะ
หัวใจ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืมอืมอืม.
แม่จะไปไหม